สวัสดีเดือนมิถุนาวันนี้วันเสาร์ที่ 7 มิถุนา68 ขณะนี้เวลา 6:44 น.เดือนมิถุนา เอ๊ะ ตอนนี้ก็คือ 6 โมงกว่าๆเกือบ 7 โมง แสงแดดมาถึงค่อนข้างเร็วนะ ต้นแสงเงินแสงทองเราตอนนี้ก็เริ่มมีแสงแดดไปที่คุณแสงเงินแสงทอง แล้วก็แสงแดดจากฟากทางนี้นะ เดี๋ยวดูซิว่าเดือนมิถุนาเดือนนี้ แก๊งต้นไม้หน้าบ้านเราแดดจะมากี่โมงนะ ว่าจะแบบสัก 8 โมงหรือว่าจะเป็น 9 โมงเหมือนเดิม แต่นู่นระเบียงชั้น 3 คุณนรีนได้แดดและยังไม่ 7 โมงเช้าเลย จริงๆแล้วระเบียงชั้น 3 นี่แดดดีนะ เหมาะแก่การปลูกต้นไม้ แต่เราขี้เกียจแบบเดินขึ้นเดินลงใส่ปุ๋ยรดน้ำอะไรแบบเนี้ย ส่วนอันนี้ของบ้านไหนก็ไม่รู้ว่าเอามาวางทิ้งไว้อะเอามาสวมรอย เดี๋ยวเขาเข้าใจผิดนึกว่าเป็นต้นไม้บ้านเรา แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ แล้วดูซิว่ารถขยะมาเก็บหรือยัง ยังเนี่ยคุณช้องนาง คุณจะมีดอกให้ดิฉันไหมเนี่ย กลายเป็นว่าคุณนี่จะออกแนวบ้าใบนะเนี่ย แล้วดูซิเขามาทิ้งก็ต้นมาแย่นะต้นไม้ดิฉันเนี่ยใครเนี่ยนิสัยไม่ดีเลยคุณยี่โถแคระสีเหลือง ส่วนคุณพวกนี้นี่สงสัยน่าจะไม่ได้ไปต่อแล้วมั้งเนี่ย ต้นนี้ต้นอะไรแล้วนะ ต้นนี้ต้นว่านสีทิศเขาโบราณ ส่วนว่านสิทธิน้ำเต้าทองก็มีดอกให้เราครั้งดอกเดียวเอง พอเอาออกมาไว้ข้างนอกนึกว่าจะมีดอกออกมาเยอะๆมีดอกเดียว แล้วต้นนี้ก็พลับพลึงแร้งคอดำ จะมีดอกให้ไหมคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวฉันจะลื้อนะคะ ส่วนอันนี้ว่านสี่ทิศรังเงิน ก็มีใบใหม่งอกออกมา1ใบนะทิศทางแสงแดดมีการปรับเปลี่ยนนะ เดือนมิถุนายน ตอนนี้ก็คือเป็นแสงแดดมันสาดมาทางนี้ แก๊งนี้ เดี๋ยววันนี้ก็ ไม่ได้ทำอะไรมากมายเช่นเดิม ก็คือใส่ปุ๋ยรดน้ำพรวนดินนะ งานสวนของเราช่วงนี้ชิลๆเบาๆ ส่วนดอกของ คุณสามกษัตริย์เนี่ย เราไม่ทันสักทีหนึ่ง มาเห็นอีกที เหี่ยวแล้ว ช่อนู้นก็ดอกเยอะ แต่มาเห็นอีกทีปุ๊บอ้าวโรยซะแล้ว สามกษัตริย์เราไม่แน่ใจว่าคือเงินทองนาคนะ นี่ก็เงินไหลมาด่างเหลืองก็ใหญ่ ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ โตเชียว เงินไหลมาด่างเหลือง ส่วนเงินไหลมาด่างชมพูก็ค่อนข้างโตช้านะ คุณงวงช้างนี่คุณไม่โรยเลยอ่ะ ไม่เหี่ยวไม่เฉาไม่อะไรเลย ส่วนนอกนั้น อื่นๆก็มีทยอยเหี่ยวเฉาไปบ้างแล้วนะ เมื่อวานเราก็แบบดูไลฟ์สด ก็แทบที่จะซื้อมาอีกนะ กล้วยไม้ดอกสีเหลืองๆ แต่เราก็คิดว่า อ่ะ เดี๋ยวพอก่อน เดี๋ยวลองเลี้ยงกล้วยไม้เซตเนี้ยว่าหลังจากที่หมดดอกจากสวนแล้วเนี่ย จังหวะที่เราเลี้ยงเองเนี่ยเขา กว่าที่จะให้ดอกอ่ะมันนานมากหรือเปล่าอะไรแบบนี้ก็เลยยังไม่อยากที่จะแบบซื้อเยอะเกินไป เพราะว่าหลายๆต้นที่เราซื้อไปก่อนหน้าเนี่ยเซตเนี้ย ก็ยังไม่มีดอกให้เราเลย เราก็เลยว่า งั้นก็เดี๋ยวชะลอเรื่องการซื้อกล้วยไม้หวายก่อนละกัน ดีนะ แดดมาถึงเช้าเลย งั้นเดี๋ยววันนี้ก็ใส่ปุ๋ย ตอนนี้ 7:54 น.สรุปว่าทิศทางของแดด เขาเปลี่ยนนะ ก็คือกลายเป็นว่า ตรงเนี้ย ร่มไม่มีแดดมา คือทิศทางของแดดอ่ะ มันเปลี่ยน มาจากฟากนี้ ซึ่งไม่มีอะไรบัง แดดก็เลยมาตรงนี้ ดิฉันต้องย้ายต้นไม้ตามไหมคะ <laughs> กลายเป็นว่าตรงที่มีต้นไม้อยู่มืดตึ๊บเลยค่ะ ไม่เจอแดด เสียใจด้วยนะคะคุณเด็กๆ โธ่ เห็นแดดมาเร็วตั้งแต่เช้านึกว่าคุณจะได้แดดเร็วขึ้น แดดอะมันมาเร็ว แต่มันเบี่ยงไปโน่น พวกเธออยู่นี่ พวกเธอก็เลย ไม่ได้สูบแดด ยังไงเนี่ยฮะ เดือนมิถุนา เดี๋ยวเราจะดูอีกทีนึงว่าโซนตรงเนี้ย จะได้แดดไหม ตอนนี้ก็ใส่ปุ๋ยไปแล้ว แล้วก็ตัดแต่งพวกใบแห้งใบเหี่ยวนะ แล้วเดี๋ยวก็จะรดน้ำ วันนี้ดูว่าเราให้ปุ๋ยอะไรกับคุณต้นไม้เราบ้าง ซึ่งก็ ทยอยหมดเนาะ มันก็จะมีอันนี้ กระดูกป่น อันนี้ก็ตั้งแต่ตอนเลี้ยงกุหลาบก็ใช้จนหมดแล้ว เสร็จแล้ว ตัวนี้ก็คือ 8 24 24 ก็หมดแล้ว อันนี้ก็ 21 4 21 ก็หมดแล้ว ส่วนอันนี้เพิ่งหมดไปถุงหนึ่ง มันเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะ ซอยเมดสักอย่าง เนี่ยอันเนี้ยที่ผสมใส่ปุ๋ย โคนต้น แล้วก็มันจะมีที่ผสมเพื่อพ่น ก็จะเป็นปุ๋ยเกล็ดอันนี้ 8 4 2 20 เขาบอกว่าสำหรับต้องการ เร่งดอกดอกดกนะ แล้วเราก็ผสมกับปุ๋ยกล้วยไม้ ปุ๋ยดอกกับปุ๋ยใบ นี่แหละ ดีใจคุณต้นไม้ดิฉัน ได้แดด เช้านี้ลงมาทำบันทึกแสงแดดหน้าบ้านของเดือนมิถุนายนนะ ก็คือแดดอะมาถึงหน้าบ้านโซนแก๊งตรงเนี้ย ตั้งแต่ 8:30 นก็คือแดดเนี่ยมาเร็วกว่าปกตินะ เพราะว่าโดยปกติแดดที่จะมาอยู่ตรงแก๊งโซนในบ้านตรงเนี้ยก็จะตั้งแต่ 9 โมงหรือว่า 9:30 นเป็นต้นไป แต่ว่าเดือนมิถุนายนเนี่ยก็คือแดดมาตั้งแต่ 8:30 นแล้วก็แดดดีด้วยนะ แดดแรงพอสมควรเลย ได้แดดกันตั้งแต่เช้าแจ่มๆ และจริงๆอ่ะแดดอ่ะ ที่เราดูนะก็คือตั้งแต่ประมาณ 7 โมงกว่าๆแสงแดดเนี่ยก็จะมาพาดถึงตรงนี้ก่อนเลย แล้วก็ต้นแรกที่ได้ก็คือคุณแสงเงินแสงทอง แล้วก็ประมาณ 8:30 นเนี่ยแดดก็จะไล่มา แก๊งตรงนี้ แล้วก็โซน นอกรั้วฝั่งคุณโมกเนี่ยก็จะได้ก่อนนะ ถ้าเป็นนอกรั้วนะ ส่วนแก๊งในบ้านก็เนี่ยประมาณ 8:30 น แล้วเราก็มาเห็น คุณกล้วยไม้หวายเราแก๊งล็อตใหม่ที่เราเพิ่งซื้อมาเนี่ย หลายๆต้นก็มีหน่อแตกใหม่ เยอะอยู่นะ เดี๋ยวดูชื่อก่อนสิ ต้นนี้ คุณม่วงช่อแน่น นี่คือชื่อ แต่ไม่รู้ว่าสายพันธุ์เขาชื่ออะไรนะ แต่เขียนมาว่าคุณม่วงช่อแน่น นี่ ดูทรงว่าจะทะลุ ออกนอกกระถางนะ แล้วก็มาตะกี้เห็นแวบๆอีก อันนี้ชื่ออะไรนะคะหาชื่อก่อนนะคะ ต้นนี้ก็เป็นม่วงช่อแน่นเหมือนกัน มีสองม่วง นี่อันนี้แต่ว่าโตพอสมควรแล้วนะ นี่ เสร็จแล้วปึ๊บ นี่แดดแรงมาก ส่วนต้นนี้ก็หวายฮันนิโก ฮันนิโก นี่ ส่วนคุณคนนี้เป็นม่วง เอ้ย เป็นเหลืองมณีการ นี่ ไม่รู้กล้องเห็นชัดหรือเปล่า ดูทรงว่าน่าจะยื่นออกไป ตรงช่องนะ จะเป็นงอกทะลุช่อง ฟืด งอกทะลุช่องนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นแก๊งที่แขวนอยู่ ตรงหลักไม้เลื้อยที่เรารื้อออกมานะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บดูสิดูสิ ก็มีอันนี้เหมือนกันที่แตกใหม่ ตอนที่ยังอยู่หลักไม้เลื้อยตอนโตอ่ะ ตอนที่เขาแตกอ่ะ ดูโตช้านะ พอเอาลงกระถางรู้สึกว่าโตเยอะ โตแบบอวบใหญ่ ส่วนแก๊งนี้ก็แตกดี รอว่าเมื่อไหร่จะมีดอกให้ชมนะ ส่วนคุณขาวปากม่วง น้องออกดอกเก่งของดิฉัน ก็มีแตก เยอะอยู่นะ เพียบเลย อ่ะ น้ำมูกไหล ส่วนอันนี้ ดูสิ อันนี้เป็นของ กล้วยไม้หวายชมพูวีระ นี่ก็มีแทงใหม่มาเหมือนกัน ตึ๊ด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  แล้วก็ อันนี้ก็เป็น อาริดังบลู อาริดังบลู แล้วก็อันนี้ก็ Light Pink มือบังหรือเปล่า Light Pink ดูสิสำรวจหน่อนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็มีอิโนบิ อิโนบิ นี่ อิโนบิ ทยอยแตกใหม่อยู่พอสมควรเลย และเราก็ มาดูซิว่าดอกของคุณ สามกษัตริย์เนี่ยบานหรือยัง ก็ยังไม่ทันสักที ลงมาเนี่ย ก็จะเจอเป็นดอกที่บานเหี่ยวไปแล้ว กับดอกที่ตูมแต่ยังไม่บาน ส่วนใหญ่มาทีไรมันจะบานไปก่อนแล้วตลอดเลย นี่ก็อุตส่าห์มาตั้งแต่เช้า อันนี้คุณอีเหนา อีเหนาก็แบบสวยนะ ก็ดูน่ารักจุ๋มจิ๋ม คือไม่ต้องอยู่ในตู้อบ ไม่ต้องเลี้ยงที่เป็นแบบเอาน้ำอยู่ในถาดรองก็เขาก็เติบโตได้อยู่นะ ส่วนแก๊งนี้ก็จะเป็นบอนเพชรเจ็ดสีกับสหัสเดชะ เราเอามาอยู่ในกระถางเดียวกัน นี่ สำรวจคุณต้นไม้ วันนี้วันอาทิตย์นะ วันอาทิตย์ที่ 8 มิถุนา เมื่อวานวันเสาร์ เราก็คือจัดหนักจัดเต็มใส่ปุ๋ยเม็ด พ่นปุ๋ยทางใบ ราดรดน้ำ <coughs> และอันนี้ก็คือคุณโมกพวงเราใบอะไรก็คือเยอะดก สีอะไรก็ไม่ซีดแล้วนะ ก็เดี๋ยวก็จะรอลุ้นดอกของเขาว่าดอกจะเยอะจะสะพรั่งอะไรไหม แล้วก็คุณแก้วก็เนี่ยดอกก็เริ่มทยอยออกชุดใหม่แล้ว เมื่อวานเราก็อัดปุ๋ยให้พวกเขาเต็มที่เลยนะ ส่วนอันเนี้ยบอนสีโอเคเลยอะ เราว่าเขาน่าจะถูกโฉลกกับสภาพตรงเนี้ย เพราะว่าเมื่อก่อนอะขนาดอยู่ในตู้อบใช่ไหม พอเขาก็แตกประมาณเนี้ย แต่พอเอามาไว้ข้างนอกปุ๊บเนี่ย ทำท่าจะไม่รอดก็คือเขาก็ไม่แตกอะไรใหม่ แต่พอมาอยู่ในเข่งตรงเนี้ย อาจจะแบบสภาพดินได้ ความชื้นได้ แสงแดดโอเค เขาก็อยู่ของเขาได้นะ เขาก็แตกอะไรใหม่ของเขาเพิ่มมา ส่วนอันนี้ก็คือคุณว่านสีทิศรางเงิน ก็แตกใหม่ <coughs> รอลุ้นว่าเมื่อไหร่จะมีดอกให้ชม แล้วก็คุณยี่โถแคระสีชมพูก็มีแตกกิ่งก้านใหม่นะ แรกๆนึกว่านางจะไม่รอดซะแล้ว เหมือนกิ่งก้านเขาทยอยแห้งอ่ะ กลัวว่าจะตายเหมือนกัน แต่ตอนนี้ก็น่าจะไม่เป็นอะไรแล้ว เขาน่าจะแบบเหมือนผลัดกิ่งใหม่หรือเปล่า อารมณ์แบบกิ่งเดิมมันแห้งมันเก่าหมดอายุอะไรแบบนี้นะ เราก็เดานะ นี่ก็คุณมะลุลีก็ดอกดกนะ ช่อเชออะไร โอ้ย กิ่งก้านยาว ส่วนคุณผกากรองสีชมพูดิฉันก็แบบดกมาก พุ่มใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยเลี้ยงผกากรองมาเลย ส่วนอันนี้คุณพุทธสามสี คือ ตอนที่เราเคยเลี้ยงครั้งแรกอะเราเลี้ยงเขาเป็นแก๊งในบ้านใช่ไหมก็บ้าใบแล้วแดดได้น้อยดอกอะไรก็แทบไม่ออกเลย เราเข้าไปหาข้อมูลเขาก็บอกว่าต้องรูดใบเขาทิ้งนะเพื่อแบบว่าเร่งให้เขาอะมีดอก อันนี้พอย้ายมาอยู่ข้างนอกก็คือ ก็แดดดีด้วยนะ แต่ก็คือยังบ้าใบอยู่ เราก็เลยลองรูดใบดูซิว่าเขาจะมีดอกไหม ส่วนไอ้ตุมๆเป่งๆนี่มันจะใช่ดอกหรือเปล่า เมื่อวานก็เลยเอาซุ้มมาใส่ให้เขานะ เมื่อวานคุณส้มแมนดารินก็บานวันนี้ก็โรยและ เมื่อวานวันเสาร์นะวันนี้วันอาทิตย์ ส่วนคุณช้องนางเราไม่แน่ใจว่าถ้ารูดใบแล้วดอกเขาจะมาหรือเปล่านะ นี่ก็คือต้นโตอวบใหญ่ ใบเบยอะไรเยอะมากเชียว ส่วน คุณขยะกองนี้เมื่อวานรถขยะมาแต่เขาไม่เก็บให้นะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าบ้านไหนเอามาวางทิ้งไว้ เมื่อตะกี้เราก็เลยถ่ายรูปแล้วก็แจ้งกับทางนิติไปว่า มีใครไม่รู้เอา <coughs> พวกกิ่งพวกขยะใบไม้มาวางไว้ บ้านที่ประกาศขายแล้วก็รถขยะเขาไม่มาเก็บให้ ทางนิติก็เลยบอกว่าได้เดี๋ยวเขาให้คนที่เขาเป็นคนดูแลสวนอะมาเคลียร์ทิ้งให้นะ สุดท้ายเราก็ ต้องจัดการเองเหมือนกับว่า ใครก็ไม่รู้ <coughs> มาทำนิสัยไม่ดีอะเอามาแหมะไว้แบบเนี้ย เราก็อะรถขยะไม่เก็บงั้นเดี๋ยวเราก็ ต้องหาทางให้มีการเอาออกไปให้ได้อะนะ ไม่งั้นมันก็กลายเป็นว่ารก เดี๋ยวเผื่อนานๆไปใบไม้แห้งหลุด ปลิวรกอีกกิ่งก้านอะไรแบบโอ้ ก็อะ หาทางเคลียร์หาทาง ให้เขาถูกเอาไปทิ้งให้ได้อะ แต่ว่าทำไมรถขยะไม่เก็บก็ไม่รู้ แปลกจริง แต่ว่าเมื่อก่อนตอนที่เรามีขยะพวกกิ่งไม้ใบไม้แบบเนี้ย คือถ้าเป็นกิ่งก้านใหญ่ๆไม่ย่อยบ้างเนี่ยเขาไม่เก็บนะ ตอนนั้นที่เราเลี้ยงกุหลาบอะเราก็ต้องแบบลิดหนามแล้วก็ต้องหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบ แทบที่จะย่อยแบบละเอียดอยู่แล้วอะแล้วเขาถึงจะเก็บทิ้งให้ ถ้ามาเป็นกิ่งก้านมันเลอะมาเต๋อแบบเนี้ยรถขยะเขาไม่เก็บ แต่เราก็งงว่าเขามีสิทธิ์ไม่เก็บด้วยใช่หรือเปล่าหรออะไรแบบเนี้ยเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมเขาถึง ไม่เก็บ อัปเดตคุณ ต้นไม้แก๊งต้นไม้ หน้าบ้าน วันนี้วันอาทิตย์ที่ 8 มิถุนา 68 แดดดีเชีย แดดแจ่มเลย แก๊งนี้ก็เริ่มโรยบ้างแล้วนะ ก็ลุ้นว่าหน่อใหม่ที่แตกเพิ่มเนี่ย จะมีเป็นช่อดอกให้ชมเลยหรือเปล่านะ ก็ต้องรอลุ้น โอ้ย เห็นแดดแล้วก็ดีใจ ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็คือตอนเช้าเนี่ยแดดแรง แดดดี แดดแจ่ม แล้วพอตกช่วงบ่ายก็ฝนตก แต่มันก็ ตกเป็นวันเว้นวันนะ แต่ก่อนหน้านี้จะตกถี่ แต่ช่วงนี้รู้สึกว่าจะมีทิ้งช่วงวันสองวันถึงตก ตอนนี้สวนเราก็ไม่ได้ทำอะไรมาก ก็แบบ ชิลๆไง แรกๆก็อยากจะ CF ต้นไม้มาเพิ่ม แต่ตอนนี้ก็ ต้องใช้เงินเยอะ เพราะว่าต้องซื้อของ ไปให้แม่เนี่ยเยอะมากเลย เดือนเนี้ย คือเมื่อก่อนที่แม่เขายังไม่หนักขนาดนี้ ต่อเดือนก็หนักอยู่นะที่ต้องซื้อของส่งไปเงี้ย พอรอบนี้แม่เป็นหนักมากขึ้นประกอบกับ แกเริ่มเป็นแผลกดทับอะ เราก็เลยต้องซื้อพวกอุปกรณ์ทำแผล แล้วก็อุปกรณ์ช่วยพลิกตัวอะไรต่างๆ คือหยูกยาอะไรแบบเยอะเลย ก็คือว่าค่าใช้จ่ายต่อเดือนก็ จะเพิ่มมากขึ้นนะ แล้วก็ไหนจะต้องซื้อสายสวนจมูก ถุงมือกันดึง คือมันเป็นของจุกจิกกระจุกกระจิกอะ แต่ซื้อเยอะซื้อบ่อย พวกผ้าก๊อซทำแผล สก๊อตเทปปิดแผล คือหลายๆอย่างเราก็บอกพี่สาวว่าไปซื้อที่ร้านขายยาก็ได้นะ อะไรแบบนี้จะได้ไม่ต้องเปลืองค่าส่ง แต่ถ้าเกิดกรณีเราจะซื้อส่งก็คือเราต้องซื้อที่เป็นลังอะ แบบเยอะๆอะไรแบบเนี้ย ซื้อใช้ แต่ก็ซื้อใช้ได้ก็ ไม่ถึงเดือนอะ ของพวกนี้มันใช้สิ้นเปลือง พวกผ้าก๊อซแล้วก็ พวกสก๊อตเทป เขาเรียกว่าอะไรอะ เทปปิดแผลอีกทีนึงอะ เราทำแผลทุกวันไง ก็เลยว่าช่วงนี้ต้องใช้เงินเยอะเนาะ ต้นไม้อะไรก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน อาจจะมีทยอยซื้อนิดๆหน่อยๆ แต่ตอนนี้ก็คือจะไปซื้อปุ๋ยซะมากกว่านะ เพราะว่าปุ๋ยทยอยหมดไปหลายสูตรเลย เมื่อวานก็สั่งซื้อปุ๋ยเคมีกับพวก ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ด เช้านี้ก็อัปเดตแสงแดดหน้าบ้านกับอัปเดตคุณต้นไม้หน้าบ้านก็จะประมาณนี้ ช่วงนี้ก็ ชิลๆกับงานสวนนะไม่ต้องอะไรมาก พอเห็นมีแสงแดดก็ต้องมาบันทึกเก็บไว้ก่อน นี่คือเป็นแสงแดดยามเช้าของเดือนมิถุนายน ไงกื้อ ลูกชายหนูแอบส่องนกเหรอ แหมแล้วก็เหวี่ยงหางตุ้มจิ๋วนะ หือ กือกือ กือกือ ทำไมลูกหือ หนูส่องนกอยู่มามีอย่าเพิ่งเรียก มันก็น่าจะฟินนะ แล้วหางตุ้มจิ๋วของกื้อเนี่ยกื้อเขาหวงด้วยนะ ไปจับไปเล่นไปแย่ไปแบบ เขาแบบอารมณ์แบบว่าเมื่อก่อนเรากับแฟนชอบแกล้งไง จับแล้วเราก็ทำเป็นเหมือนใส่เกียร์รถยนต์อะไรเงี้ย โอ้ยกื้อโมโหใหญ่เลย จับหางไอ้ตุ้มจิ๋วมันนะ มันก็ต้องมาไล่กัดไล่ตะปบมือ มันไม่ยอมเลย มันไม่ชอบให้ใครมาจับหางตุ้มจิ๋วมัน เราก็ชอบแกล้งไง หางกื้อขอดไง ฮะ บักหำ ไอ้กื้อ เออ ก็รู้ว่าเรียกนี่ เรียกก็ขานตอบหน่อยให้ชื่นใจ ฮะ กื้อน้อย หือ เขี้ยวกุด เออ แล้วก็เพิ่งมานึกได้ตอนแรกๆอ่ะ ที่แฟนตั้งชื่อกือกือว่าเพลิงนิล ก็คือคงจะมาจากหนังการ์ตูนเขี้ยวกุดนี่แหละ เพราะว่าจริงๆเขี้ยวกุดเขาก็มีอีกชื่อหนึ่งว่าเพลิงนิลเนาะ แล้วตอนที่แฟนตั้งว่าเพลิงนิลเราบอกอย่าเลย เพราะตอนนั้นน่ะคือมันซนมาก แล้วถ้าชื่อเพลิงนิลเราว่า คงจะไม่รู้บ้านจะสภาพไหนนะ คงจะเละเทะ คือแบบโอ้โห คือแบบว่าแมวก็ซนอยู่แล้ว แล้วชื่อก็ยิ่งไปส่งเสริมให้แบบ มันโคตรซนโคตรดื้อนะ ก็เลยมาจบที่นิลมังกร แล้วเราก็เออใช่กื้อเขาก็เหมือนเขี้ยวกุดจริงๆอ่ะ เหมือนเจ้าเพลิงนิลอ่ะ เออ แล้วก็ตาเขียวเหมือนกันด้วย ฮะกื้อ ฮะ สนใจหามีหน่อยสิ กือกื้อ แม่ เป็นความสุขเล็กๆนะ อยู่บ้าน นอนส่องแมว เสพต้นไม้ นั่งตากลมบ้างตาก แอร์บ้างอะไรก็ว่าไป อยู่เงียบๆเนาะ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมกื้อ กื้อบอกหนูก็รอมามีเนี่ยจะขึ้นไปนอนห้องแอร์ แต่ตั้งแต่มามีมีโซฟานี่เสาร์อาทิตย์ อยู่นั่งเล่นบนโซฟายาวๆเลย กว่ากื้อจะได้ขึ้นไปนอนห้องแอร์ก็บ่าย 3บ่าย 4ก็มันไม่ร้อนนะ จริงๆแค่เปิดพัดลมแล้วก็แบบโอเคแล้วอะ แค่มีพัดลมเป่าแล้วก็ ฟินแล้วอะ มันไม่ร้อนเลย แต่กื้อบอกหนูอยากพัดลมอะมาม่ <laughs> เอานะอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวสักพักก่อนเดี๋ยวมามีพาขึ้นบนบ้าน ไอ้ลูกชายไอ้ตัวแสบ ฟินเลยนะฟินเลย กือกือ กือกือ หนูเหยียบหมามิ หนักนะเนี่ย แล้วถ้าเกิดขึ้นมาแล้วก็ให้มันรีบนั่งให้มันรีบเก็บข้อมือ หนูยืนทิ้งน้ำหนักทั้งสี่เท้าของหนูนี่หมามี่นี่อกแทบเดาะลูกเอ้ย ฮะ ขึ้นมาแล้วก็รีบนั่งท่านี้ให้มันจบหนูไม่ใช่ยืนตั้งงาน หมามี่ไม่ใช่หินผาอะไรให้หนูมายืนเป็นแบบ ไลออนคิงไม่ใช่นะลูกเข้าใจไหมฮะขึ้นมาแล้วก็รีบนั่ง ไม่ใช่ยืนแบบโอ้โห ฮะ ตาเขียวเอ้ย กล้องเห็นชัดไหมเนี่ย ไอ้ตูด Priyada Garden and แมวขี้ดื้อ จะไม่ถ่ายแมวขี้ดื้อก็ใช่ที่นะ ใช่ไหมกื้อ ฮะหนู ฮะมังกือกื้อแมวขี้ดื้อของหมามิ ตะกี้ขึ้นมาโอ้โห กระโดดผางขึ้นมาหมามิเนี่ยซี่โครงแทบแหก <laughs> แต่ตัวก็ไม่ใช่เล็กๆเลยนะ ถ้าขึ้นมาก็ไม่ยอมนั่งง่ายๆแต่ไม่ยอมนั่งแบบเก็บมืออะ มาถึงก็ยืนเป็นแบบ ข้าคือไลออนคิง ฮะใช่ไหม เป็นไลออนคิงแบ็คแบ็ค <laughs> โอ้ยมันไม่แบบเจ็บเกื้อ กว่าจะได้นั่งกว่าจะได้แบบนอนท่าอย่างเงี้ยเราจะไม่เจ็บไง ถ้ากระโดดขึ้นมาแล้วยืนพังงานเนี่ยโหตายตายกูดิ้นชักเลยหนักเจ็บด้วย เฮ้ย Priyada Garden and แมวขี้ดื้อไอ้นี่แหละมันขี้ดื้อ เมื่อก่อนมีเก้าตัว แต่เองก็ขี้ดื้อที่สุดแล้วไอ้กื้อดูหน้ามันสิ ฮะ หน้าอย่างนี้นะบอกยี่ห้อมากๆเลย หนูจะบินนะแม่ หนูจะบินปึ๊บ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 ฮะ ฮะ เองเนี่ยมันดื้อ มันดื้อ มันดื้อ กินยาก็ยาก ป้อนยาก็ยาก ฮะ เสียงร้องก็แง่แง่ อีตูดเอ้ยอีตูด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 ไอ้ขี้ดื้อ บินแล้วนะ ปึ๊บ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 